สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกีรติโพวิจิตรค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการเล่นบันไดงูค่ะ สมมุตินะคะ มีผู้เล่นจำนวนห้าคน ก็ให้ผู้เล่นจำนวนห้าคนทอยลูกเต๋า ถ้าได้ลูกเต๋าเยอะที่เยอะคะแนนเยอะกว่า ก็ให้เริ่มเป็นคนแรกค่ะ และถ้าจะมาเจอช่องนี้ฝันเห็นงูให้เดินไปสี่ช่อง แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปเจอช่องงูรัดเท้าให้หยุดหนึ่งตาค่ะ แล้วก็เดินต่อไปเจอทางลัดค่ะ แล้วก็เดินต่อไปก็เจองู งูตัดหน้าให้ถอยหลังไปสามช่องค่ะ แล้วก็ถ้าฝันเห็นงูก็ให้เดินไปสามช่อง แล้วถ้างูตัดหน้าก็ให้ถอยหลังไปอีกสี่ช่องค่ะ แล้วก็ถ้าเจอช่องนี้ก็เป็นงูรัดให้หยุดเดินสักสองตา แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆจนมาหยุดที่เก้าสิบนะคะ แล้วก็จะเจองูนำโชคก็คือจบเกมค่ะ ขอบคุณค่ะ